จะลุ้นแค่ไหนวันนี้พูดคุยกันนะคะกับคุณหนึ่งค่ะคุณหนึ่งสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่จอยครับ
คุณหนึ่งทำไมฟิวเจอร์ลุ้นหนักขนาดนี้
ก็จริงๆก็คล้ายๆคล้ายๆกับที่พี่อาทิตย์เล่าไปเมื่อกี้นะผมว่าพอขึ้นมาถึงแนวแนวต้านสำคัญก็เริ่มเห็นเขาเรียกว่าเริ่มเห็นการขายทำกำไรออกมานะครับผมยกตัวอย่างให้นักลงทุนต่างชาติเมื่อวานนี้ถ้าไปดูก็คือเป็นสถานะ net short สักประมาณ เจ็ดพัน กว่าสัญญานะครับตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นตัวสะท้อนอันนึงนะว่าที่ตัว
ค่ะ
เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบห้า เนี่ยเขาขึ้นมาติดอยู่ที่บริเวณแนวต้านตรงแถวๆเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดตรงนี้เนี่ยมันเริ่มมีแรงขายทำกำไรออกมานะครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับว่า
อ่า
ภาพลักษณะทิศทางราคาของเขานะตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในทิศทางที่
คุณคุณหนึ่งแชร์หน้าจอด้วยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
อ่าให้คุณผู้ชมดูด้วยแต่ว่าเขาขายเขาขาย short ออกมาแค่เจ็ดพันแต่เขาซื้อมาตลอดนะต่างชาติอ่ะ
ใช่ใช่ผมก็ก็ก็เลยยังมองว่าเป็นเพียงแค่การขายเพื่อที่จะแบบล็อกกำไรออกมาเพราะผมผมคาดนะถ้าเป็นผมอะสมมติผมเป็นคนเล่นใช่ไหมครับพอขึ้นมาถึงแนวต้านที่มันดูแบบ
มีนัยยะ
อ่าใหญ่มากๆใช่มีนัยยะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคาดเดาได้ว่า
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นเอ่อจุดขายทำกำไรของใครหลายๆคนแล้วก็ตัวราคาเนี่ยมันอาจจะย่อตัวลงมาให้เราเก็บที่ราคาต่ำกว่าได้อีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนบางส่วนหรือว่าคนที่เขามีกลยุทธ์ที่ซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยเขาก็อาจจะเลือกแบบ แบ่งทำกำไรออกมาอย่างเช่นเขาถือมาหนึ่งร้อยเขาอาจจะแบ่งสักสามสิบอะไรเงี้ยครับมาเพื่อที่จะแบบให้ให้ตัวเงินของเขาเนี่ยมันหมุนรอบได้มากขึ้นมันสร้างมันสร้างกำไรได้มากขึ้นก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเห็นว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยขายออกมาที่บริเวณใกล้ๆกับตัวแนวต้านพอดีนะครับโดยรวมผมก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
น่าจะยังไม่ได้ผ่านไอ้ตรงแนวต้านนี้ขึ้นไปคิดว่าอาจจะพักตัวสักระยะหนึ่งอาจจะเป็นในสัปดาห์นี้หรือว่า ครึ่งสัปดาห์แล้วค่อยไปฟื้นตัวช่วงวันศุกร์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยคิดว่ามีแน่นอนภาพของการพักตัวที่บริเวณแนวต้านเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดครับผม
อืม ค่ะแต่ดูแต่ดูกราฟที่คุณหนึ่งเปิดให้คุณผู้ชมดูนะรอบเนี้ยมันดูดีกว่ารอบที่แล้วเยอะมากเลย
ทีนี้ อ๋อ ก็คือจริงๆอ่ะโครงสร้างมันดีมาตั้งแต่
พี่ไม่ได้ไบแอสใช่ไหมอ่ะให้คุณหนึ่งอธิบายในเชิงกราฟนะ
ครับผมก็คือจริงๆโครงสร้างผมว่ามันดีมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับพี่จอยที่เบรกตรงเนี้ยขึ้นมา
ค่ะ อืม
เห็นไหมครับเบรกตรงเนี้ยขึ้นมาหมายความว่าไอ้รอบขาลงที่ที่แบบปกติเรายึดถือคือ Dow Theory ใช่ไหมครับแบบ
ค่ะ
อ่าทำ lower high ต่อมาเรื่อยๆซิกแซกลงต่อมาเรื่อยๆเนี่ยเป็นขาลงนะครับพอเขาเบรกตรงเนี้ยขึ้นมามันทำให้ภาพของขาลงเนี่ยมันมันดูหายไปแล้ว แต่ว่า
อืม
ตอนนั้นเนี่ยมันเหลืออย่างเดียวก็คือเขาพอเขาเบรกขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขายังไม่ทำลักษณะก็คือการ break high อีกรอบหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับพอพักตัวลงมาเนี่ยโอ้ลึกถือว่าก็ก็ถือว่าลึกจนน่าใจหายน่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าการพักตัวของเขาเนี่ยมันกลายเป็น
อืม
กำลังขึ้นมาเพื่อที่จะ เบรกตรงนี้อีกละรอบหนึ่งนะครับคือถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย อันเนี้ย หลายคนน่าจะต้องยืนยันได้เลยว่าเอ้ยมันเป็นภาพของการเป็น กลับไปเป็นขาขึ้นเต็มตัวแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้คือในในแง่ของตัวทฤษฎี Dow Theory แต่ว่าในแง่ของตัวเส้นค่าเฉลี่ย
อืม
หรือว่า indicator ต่างๆเนี่ยมันบอกว่าระยะเนี้ยมันเป็นขาขึ้นแล้วนะครับไล่มาตั้งแต่ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เองตัว เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ moving average เองที่ สิบ ตัดกับ ห้าสิบ แล้วนะครับตอนนี้ สิบ กำลังจะขึ้นไป golden cross กับ หนึ่งร้อย ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมันเป็นสัญญาณว่าโมเมนตัมตอนนี้มันเป็นขาขึ้นมากกว่าเพียงแค่ติดอยู่ที่แนวต้านสำคัญที่จะทำให้
อืม
ภาพเนี่ยมันเป็นขาขึ้นมากขึ้น อยู่ตรงนี้เท่านั้นเองครับผม
ค่ะ อันนี้คือ time frame day คุณผู้ชมเห็นภาพใน time frame ที่ใหญ่ละ เวลาเทรดจริงๆ พี่เชื่อว่า ที เอฟ เอ็กซ์ คุณผู้ชมต้องย่อย time frame ไป เราจะไปหาจุดเข้า
ใช่
เราจะไปหาจุดเข้ายังไงกับการรอย่อของชุดนี้คะ
อืมคืออย่างแรกนะครับผมให้ดูที่เส้นสิบวันตรงนี้ไว้ก่อนนะครับผมอะ
อืม
ยึดถือหลักคล้ายๆกับพี่อาทิตย์เมื่อกี้นะครับคือพี่อาทิตย์บอกว่าจุด stop loss ใช่ไหมครับอยู่ที่บริเวณสักเส้นสิบวันอันเนี้ยผมก็เห็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าจุด stop loss ของเราตอนเนี้ยมันอยู่ที่บริเวณใกล้ๆกับตัวเส้นสิบวันของตัว เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบห้า ตรงนี้
อืม
นะครับทีนี้มาดูราคาก็คือประมาณสักอ่าเจ็ดร้อยหกสิบจุดนะครับซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้หมายความว่าด้านบนนะครับเรามีอยู่ด้านบนเนี่ยเรามีแนวต้านอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด
ค่ะ
ด้านล่างเรามีแนวรับอ่าเรามีจุด stop loss อยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆ
เจ็ดหกศูนย์ค่ะ
จุดที่เราควรจะต้องเข้ารับเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักครึ่งหนึ่งของตรงนี้นะครับเจ็ดร้อยหกสิบไปถึงเจ็ดร้อยอ่าตีกลมๆก็คือแปดร้อยเนี่ยแปลว่าจุดรับของเราเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆสักอ่า
อืม
เจ็ดร้อยแปดสิบจุดนะครับอันนี้จะเป็นจุดจุดเหมาะสมที่น่าจะเข้ารับได้เพราะเราก็มี
ค่ะ
risk reward ที่คุ้มค่ากับความเสี่ยงของเรานะครับ
ค่ะ
พอมาดูใน time frame ย่อยๆเนี่ยก็จะพบว่าไอ้โซนเจ็ดร้อยแปดสิบจุดเนี่ยมันก็เป็นแนวรับเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานลงมาเนี่ยแถวๆเนี้ยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด
อืม
เจ็ดร้อยแปดสิบจุดเห็นไหมครับเขาเด้งขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ใช้โซนตรงเนี้ยเป็นแนวรับละกันนะครับก็ลงมาเน้นเป็นการ trading long ขึ้นไปนะครับหรือว่าใช้กลยุทธ์ในการย่อ long เป็นหลักสำหรับวันนี้ในตัว เอส ห้าสิบจุดสองห้า ครับผม
ค่ะ อันนี้ตัวของ ซีรีส์ U นะคะ ดูที่ทองบ้าง แม่บทจะกลับมาให้เห็น สามพันสี่ร้อย ก็มาซะอย่างนั้นนะคะ
มาเร็วด้วยใช่ไหมครับพี่จอย
<laughs> ค่ะ
ก็ ทองคำนะครับต้องเล่าก่อนว่าประเด็นที่บวกกับทองคำในตอนนี้นะครับก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของตัว geopolitical risk ในแง่ของไอตัวสงครามการค้าระหว่างสหรัฐแล้วก็ประเทศต่างๆนะครับอันนี้เนี่ยนอกจากจะหนุน ตัวทองคำนะครับในแง่ของสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วเนี่ยยังหนุนทองคำในเชิงเปรียบเทียบเนื่องจากว่าตัว Dollar Index เนี่ยมันมีทิศทางที่ เอ่อเริ่มกลับมาอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่ผมบอกว่าทำไม dollar index ถึงกลับมาอ่อนค่านะครับเพราะว่าตอนนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยคนจับตาไปไปโฟกัสนะครับที่เรื่องประเด็นการค้าระหว่างสหรัฐแล้วก็ยุโรปนะครับซึ่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยทั้งสองประเทศเนี่ยเออคือยุโรปเนี่ยเป็นคู่ค้าที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองของสหรัฐเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยไอ้ดีลข้อตกลงเนี่ยมันมันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับตรงนี้มันเลยทำให้ตลาดกังวลนะครับว่า สุดท้ายเนี่ยถ้าวันที่หนึ่งสิงหาแล้วนะครับสหรัฐเนี่ยกับยุโรปไม่สามารถตกลงกันได้เนี่ยยุโรปมีโอกาสที่จะใช้มาตรการภาษีตอบโต้กับสหรัฐเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้ ผลเนี่ยผมคิดว่านะครับคนน่าจะตีไปทางที่สหรัฐเสียเปรียบมากกว่าเนื่องจากว่าตัวเศรษฐกิจเนี่ยอ่อนแอกับการต่อสู้กับประเทศอื่นๆแล้วยังต้องอ่อนแอกับการต่อสู้กับยุโรปด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้มันก็เลยทำให้
อืม
เงินนะครับ fund flow เนี่ยออกจาก ยู เอส ดี ไปกระจายสู่ ค่าเงินต่างๆมากขึ้นนะครับซึ่งค่าเงินที่จะรองรับ liquidity จากตรงนี้ได้เนี่ยก็คงต้องเป็นสกุลเงิน major ในในตะกร้าของตัว Dollar Index นะครับแล้วก็ยูโรเองเนี่ยก็เป็นเบอร์หนึ่งของตัว
อืม
Dollar Index อยู่แล้วนะครับก็เลยเห็นค่าเห็นภาพของตัวค่าเงินยูโรเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาครับผมตรงนี้แหละมันเลยทำให้
ค่ะ ค่ะ
Dollar Index อ่อนแล้วก็ยูโรตัวราคาทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นมานะครับทีนี้มาดูในแง่ของราคากันบ้างนะครับผมคิดว่าโซนนี้ สามพันสี่ร้อย นะครับอาจจะไม่ใช่โซนที่เอ่อใช้คำว่าน่าสนใจในการเข้าเก็งกำไร ลองสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าอย่างที่มุมมองผมในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คือตอนที่เขาลงมาแถวๆโซน สามพันสามร้อย เนี่ย ควรจะต้องเล่นเก็งกำไรลองขึ้นมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับก็ตรงนี้ถ้าคนมีลองมาแล้วเนี่ยผมคิดว่า สามพันสี่ร้อย เป็นจุดในการ แบ่งกำไรทำกำไรออกบางส่วนนะครับก็คือถ้ามีหนึ่งร้อยก็ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยควรจะต้อง แบ่งทำกำไรที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอจังหวะเขาย่อตัวลงมาค่อยเล่นเก็งกำไร trading long ขึ้นไปใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ลักษณะเขาเหมือนอยู่ในขาขึ้นมากกว่าโดยที่จุดที่ผมแนะนำให้รับนะครับก็คือบริเวณ
อ่า
high ที่ตรงบริเวณแนวต้านที่เขาเบรกขึ้นมา สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับผมถ้าเกิดระหว่างวันมีการย่อลงมาแถวๆ สามสามเจ็ดห้า นะครับอันเนี้ยให้เล่น trading long ขึ้นไปเพื่อคาดหวังว่าเขาจะขึ้นไปที่ สามพันสี่ร้อย ครั้งหนึ่งนะครับโดยมีจุด stop loss ไว้ด้วยนะครับจุดจุด stop loss วันนี้เนี่ยผมมองที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ จุดนะครับก็คือไม่ควรหลุด สามสามห้าศูนย์ ลงมา อ่าประมาณนี้ครับผมในส่วนของตัวทองคำ
ค่ะแสดงว่าคุณหนึ่งให้น้ำหนักว่าสุดท้ายย่อรอบนี้มีโอกาสที่จะเบรก สามพันสี่ร้อย อีกครั้งนะคะ
ใช่คิดว่าจะเป็นย่อเพื่อที่จะขึ้นต่อครับผม
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะกราฟมันฟอร์มทีมมาด้วยกันยก high ยก low แม้ว่าจะไม่ได้เยอะนะแต่ยก high ยก low มา สองสาม รอบแล้วเนี่ย รอบนี้ก็จะเป็นรอบที่สามที่จะ confirm high แต่มันยังไม่ได้ไปหักล้างกับ high รอบก่อน
ก็ผมว่ามันอยู่ในอันถ้าเกิด high รอบก่อนคือตรงนี้ใช่ไหมครับสามสี่ห้าศูนย์เนี่ยคือตอนนี้มันอยู่ในลักษณะของแนวโน้มเป็นการ
ค่ะ
sideway up มากกว่านะครับก็ลองตีไอตัวเทรนตรงนี้ดูนะครับ
อืม
จะเห็นว่าตอนนี้ภาพมันคือการอยู่ใน channeling ตรงนี้มากกว่าคือถ้าเขาเบรก สามพันสี่ร้อย ขึ้นไปได้เนี่ยแนวต้านถัดไปเขาจะอยู่แถวกรอบสักสามสี่สามศูนย์นะครับแล้วก็หรืออาจจะขึ้นไปถึง
อืม
high เดิมที่สามสี่ห้าศูนย์เนี่ยก็เป็นไปได้ครับผมแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าภาพถ้าผ่านสามสี่ไอ้สามพันสี่ร้อยตรงนี้ไปได้จะอยู่ในกรอบ sideway up ตรงนี้ไปก่อนครับผม
ค่ะคุณผู้ชมตีตีกรอบ sideway up ไปก่อนตามที่คุณหนึ่งตี เพราะว่าไม่งั้นนะ เราเห็นราคานะวันนี้นะ เป้าเลยจะไปอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เลย
ก็อาจจะมีแนวแนวต้านระหว่างทางอีก
<laughs> และตรงแถวนั้นนะมันเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญมากที่สุด
แนวสองแนว
เพราะว่าชนมาสามรอบแล้วยังไม่ผ่านนะคะ
ใช่
ตามทฤษฎีเทคนิคของเรามันจะมีชนครั้งที่สี่ไหมคุณหนึ่ง
คือมันก็มีคือถ้าเกิดว่าชนหลายๆรอบแล้วก็เราเห็นการยกโลขึ้นมาด้วยเนี่ยเอ้ยอ่ายกโลขึ้นมาด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพที่ดีนะครับเพราะว่าแนวต้านนั้นอาจจะมีโอกาสที่จะถูกทำลายได้นะครับแต่ว่าถ้ามันติดหลายๆรอบแล้วปรากฏว่าโลเนี่ยมันทำโลใหม่ด้วยอันเนี้ยไม่ค่อยดีแหละครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้ฝากไว้ด้วย เอาแต่เอาสั้นๆ ตามนี้ไปก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวเมื่อกี้นี้คุณหนึ่งพูดถึงดอลลาร์ พูดถึงยูโร ขอดูกราฟหน่อย ไปดูซิว่าปัจจัยสนับสนุนทองเนี่ย มัน มันแข็งแกร่งขนาดไหนอะคะ
ก็เนี่ยครับตัว Dollar Index นะครับที่ผมพูดก็คือหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันลงมาแล้วนะครับเนี่ยนอกจากมีแท่งนี้แล้วยังมีแท่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับภาพเนี่ย
เนี่ยอืม ค่ะ อืม
มันเริ่มจะกลับมา bearish อีกแล้วเพราะว่าแนวโน้มหลักของตัวดอลลาร์ต้องยอมรับว่ามันอยู่ในในทิศทางของการเป็นขาลงนะครับเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเอ่อตัดกันอยู่ในฝั่งของขาลงอย่างชัดเจนนะครับก็เลยมองว่าตัวดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสที่จะลงกลับไปในโซนเดิมแถวๆสักเก้าสิบหกต้นๆบวกลบอันนี้ตรงนี้เป็นไปได้ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ หนึ่งคือดอลลาร์อ่อน นี่ นี่ชน ชน ชนเส้นค่าเฉลี่ยที่เป็นแนวต้านนี่คือชนปุ๊บลงปั๊บเลยเหมือนกันนะคะ
ใช่ก็เส้นเนี้ยสองครั้งนะครับขึ้นมาตรงเนี้ยรอบหนึ่งตรงนี้รอบหนึ่งนะครับที่เห็นชัดๆเลย
อืม ค่ะ อันนี้ดอลลาร์อ่อนนะ อ่ะดูยูโรแข็ง
ยูโรแข็งนะครับเมื่อวานต้องบอกว่าแข็งชัดเจนมากอ่าอันนี้ในกราฟรายวันนะครับอาจจะดูแบบไม่ค่อย
อืม ค่ะ
bullish เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นกราฟรายสี่ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่าเขาเพิ่งเหมือนกำลังจะเบรกอ่าบริเวณแนวต้านของกรอบ
สี่ชั่วโมง
sideway ของเขาเนี่ยขึ้นไปนะครับก็วันนี้เนี่ยยูโรผมคิดว่าน่าจะเล่นตามเทรนตรงนี้ไปก่อนก็คือ sideway ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอเบรกไอ้ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสอง ตรงเนี้ยครับถ้าเบรก หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสอง ขึ้นไปได้เนี่ยก็มองยอดเดิมขึ้นไปเลยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด
อืม อันนี้เป็นปัจจัยสนับสนุนในส่วนของทอง แต่พอมาดูดอลลาร์บาทบ้าง ดูค่าเงินบาทบ้างค่ะ เดี๋ยวใครที่เทรดทองเป็นเงินบาท
ครับ
เดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้อาจจะกลุ้มใจนิดนึงเนาะ
ก็ คือในแง่ของค่าเงินบาทนะครับ เนื่องจากมีประเด็นเรื่องเมื่อกี้ที่พี่อาทิตย์เล่าไปใช่ไหมครับเรื่องของโอกาสที่ตลาดเนี่ยเริ่มตีว่าจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยที่ไม่สนับสนุนต่อ สำหรับตัวค่าเงินบาทสักเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้ผมคิดว่า มันยังเป็น sentiment อยู่ เพราะว่าการลดดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยการประชุมเนี่ยมันเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนะครับ ก็อีกสักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ก็อาจจะค่อยไปเห็นผลใกล้ๆนั้น แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยภาพของตัว dollar index ที่ ปรับตัวลงมาแรงเมื่อกี้นี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตัว ยู เอส ดี ที เอช บี เนี่ยคือสุดท้ายท้ายสุดนะครับสามารถเบรกบริเวณแนวรับ สามสิบสองจุดสองห้า ได้นะครับ สามสิบสองจุดสองห้า
อืม
เนี่ยผมพูดบ่อยมากเลยนะครับ ก็คือลงมาแล้วมันเด้งตลอดเลย สุดท้ายเนี่ยตอนนี้มันหลุดลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมระยะสั้นของตัว ยู เอส ดี ที เอช บี ก็เลยคิดว่าเอ่อน่าจะเป็นการลงอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ในกรณีที่เขาไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือ สามสิบสองจุดสองห้า ได้ครับผม
ค่ะ ทำท่าจะลงมาหา สามสิบสอง ซะด้วยสิ
ใช่ ผมคิดว่าแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่ บริเวณ สามสิบสอง บาทนะครับ ก็อันเนี้ยมันเป็นคล้ายๆกับตัวทองคำที่เมื่อกี้พี่จอยถามนะครับ
อืม
ว่าแตะแนวต้านแนวรับหรือแนวต้านซ้ำๆเดิมๆเนี่ยมันหลุดได้ไหมเนี่ยตัวค่าเงินบาทนะครับแตะมาหนึ่ง
เออนี่
สอง สาม ครั้งที่สี่เนี่ยหลุดเรียบร้อยนะครับโดยที่โลเอ่ออันเนี้ยของเขาเนี่ยกลับกันกับทองคำก็คือไฮของเขาเนี่ยมันต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไงเพราะปกติเราจะเรียนแค่สามยอดไง สามยอดสุดท้ายหรือว่าก้นสามสุดท้าย อันนี้ อันนี้เป็นบทพิสูจน์ว่าพอย้ำๆชนบ่อยๆบ่อยๆ เวลาโอกาสหลุดมันมีอืม
หมดแรง
หมดแรงนะคะ
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นภาพรวมของฟิวเจอร์ทั้งหมดให้คุณผู้ชมได้ ได้ติดตามกัน ตัวของ Single Stock Future วันนี้มีตัวไหนน่าสนใจไหมคะ
อืมผมว่าถ้าเราเล่นประเด็นในเรื่องของตัวดอกเบี้ยที่จะอาจจะลงด้วยนะครับ ตรงนี้จริงๆกลุ่มค้าปลีกก็น่าสนใจนะครับ ผมดูไว้พวก ซี พี โอ หรือว่า บี เจ ซี อะไรพวกนี้นะครับ ก็เห็นตัวราคานะครับ แบบว่า ไล่ตามเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นมานะครับ ตอนนี้เนี่ยสามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย อ่า สิบ วันได้นะครับ ห้าสิบ วันได้ หนึ่งร้อย วันได้นะครับ แม้ว่า อ่า เนี่ยแล้วพอดีเลยราคากำลังเริ่มย่อลงมาแล้ว ผมคิดว่าเป็นโอกาสในการที่ถ้าใครยังไม่มีของนะครับ
อืม
ก็สามารถเลือกจังหวะตอนย่อตัวเนี่ย เอ่อ เล่น Trading Long ตามแนวรับได้นะครับก็โดยลุ้นให้มันยังคงสภาวะของการเป็น
ค่ะ
เอ่อ ขาขึ้นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับผม
อืม ตัว ซี พี โอ ที่เห็นเริ่มย่ออันนี้คือ Trading Long เหมือนกันถูกไหมคะ
ใช่ Trading Long ได้ครับ ผมก็อาจจะใช้เนี่ยเส้น สิบ วันนะครับ แถวๆ สี่สิบเจ็ด บาท เป็นจุดรับนะครับ แล้วก็มี stop loss ไว้นิดนึงนะครับ stop loss ตอนนี้ผมประเมินไว้น่าจะอยู่แถวๆสัก สี่สิบหก ให้ ให้หลุด สี่สิบหก บาทเป็น stop loss ละกันครับผม
ค่ะ อันนี้คือตัวต้องบอกว่าพอเราพูดถึง ซี พี โอ อันนี้คือตัวแม่ ถ้าเราจะเทรดด้วย
ใช่
Single Stock Future นะคะ ขอดูซีรีส์ยูหน่อยได้ไหมคะ อ่ะดูซิว่าจะเทียบกันยังไง
คือถ้าเป็น ซีรีส์ U นะครับ
ที่อยากให้คุณผู้ชมดูแล้วเปรียบเทียบกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชม เพราะถ้าเกิดว่าบางทีเราซื้อหุ้นน่ะ เราจะซื้อได้ เราก็จะซื้อหุ้นได้แล้วเราก็คาดหวังมันขึ้นไปทำกำไร แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Single Stock Future เนี่ยค่ะ บางทีเราอาจจะบริหารจัดการความเสี่ยงในช่วงที่เขาเป็นขาลงได้ด้วย คุณผู้ชมลองดูเทียบกันด้วยนะคะ อ่ะในที่คุณหนึ่งบอก กลยุทธ์ของเราถ้าเราจะเป็น
อ่ะ
Trading Long ก็คือเรารอย่อตรงนี้แล้วเปิด long ขึ้นไปนะคะ
ใช่สำหรับซีรีส์อยู่นะครับแนวรับเนี่ยจะอยู่บริเวณสัก
อืม
สี่สิบเจ็ด บาทนะครับอันนี้เป็นตรงเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันนะครับแล้วก็จุด stop loss เนี่ย ให้ไว้จริงๆก็คือแถวแถวโซนเดียวกับตัวราคา spot เมื่อกี้เลยนะครับแถวแถวสี่สิบหก
อืม
บาทเหมือนกันครับผม
ค่ะ อันนี้ก็ราคาใกล้เคียงกับ spot นะคะสำหรับตัวของ ซี พี โอ
ใช่ครับ
อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ อยากให้คุณผู้ชมใช้ตัวของ future เข้ามาช่วยด้วยแต่ไม่ได้บอกว่าดูปุ๊บแล้วรีบเคาะปั๊บนะคะ อยากให้คุณผู้ชมมีความรู้ในเรื่องของการลงทุนก่อน เพราะว่า future มี leverage มีตัวคูณนะคะอ่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณหนึ่งมากค่ะ
ได้ครับยินดีครับพี่จอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ